เด้อเบิ่งเอาเนี่ย เมียแต่งให้อย่างดีผู้นี้มีหอดผ้าห่มเต็มกระเป๋าอยู่ โอ้ยเป็นตะภูมิใจเนาะอันมาหอดมือแรกโอ้ยผมคืนหอดเมียผมคืนหอดเมียอยู่ คืนหอดเมียอย่างเดียว
เกี่ยวเนี่ยเกี่ยวลูกก็สละ
เออกินหอดเมียคืนหอดลูกอย่างเดียว
บ่เคยบ่เคยหนีป่าเที่ยวเนาะ
แม่นบ่
อืม
ตั้งใจเฮ็ดงานแล้วป้าดโทรแม่นหยังนี่ โอ้ยเต็มอยู่
อันนี้ อันนี้โมเมนต์ว่าสิไปเฮ็ดงานดอกนี่
เออสิไปเปิดร้านขายเสื้อผ้า
สิไปหาขายเสื้อผ้าจังไหนบ่
เมียเมียเอาหยังให้แน่เนี่ยเมียแต่งหยังให้แน่เนี่ย
แม่นเบิดแนวนะครับนี่แม่นเบิดทั้งดูกทั้ง้ยาไปเลย
โอ ยผู้น่ะ
คน
ป้าดมีฮอตแม็ก
คนละคนละอ่ะ คนมี
รีไว
มีคนไม่จิ้มแจ่วคนละผมซักผ้า
เออ
อ่อนจ๋า
มีฮอตผงซักผ้า เออ เฮ็ดให้อีกบ่นี่
ครับ
เมียแต่งให้อีกโอ้ยมีแต่คนอันนั้นเนาะมีแต่คนดูแลผัวดีๆทั้งนั้นเลย อย่านอกใจเมียเด้อให้สมกับเมียเฮ็ด
โอ้ย
ให้คักๆเด้อนี่ เออ แม่นบ่ ไปกินข้าวมาแล้วบ่นี่
ยังครับ
ย่างไปกินข้าวมาเด้อ
ทางบ้านก็อย่าปลดประจำการเด้อ
<laughs> ทางบ้านก็อย่าปลดประจำการเด้อว่าซั่น
คันปลดประจำการเมื่อไหร่ข้อยก็สิปลดคืนที่
บ่ปวดเราพี่กับเจ้ากลับมาน่ะ
เออ
พวกเจ้าบ่อยู่
เออ
ปลดไป
เอาเอาแนวเอาแนวอันนั้นมาให้เพิ่นแน่แนวอันเปลี่ยนซิมนะไอ้เข็มนะอัน แนวแง่ซิมนะเอามาให้เขาเจ้าได้
อ๋อ
มีบ่ เปิด
ไปที่พุ่นเปลี่ยนซิมใส่เลยมัน
เออเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแต่เดี๋ยวนี้ไปก็ได้ใส่ไวไฟสนามบินเอา
อ๋อ
อืม อ๋อ พี่พี่วุฒิชัยไปไอ ไปกี่รอบแล้วอ่ะ
โอ้นานแล้วครับไปโรงงานนานแล้วครับ
อ๋อไปโรงงานนานแล้วอันนี้ไปกุ๊กเนาะ น้องชื่อธนากรแก้วคำอ๋อน้องธนากรแก้วคำเดี๋ยวก็ได้บินค่ะเพิ่งอยู่ในขั้นตอนโอนเงินมาทำ ซี เอ ดี ค่ะ ส่งบินไปไต้หวันค่ะ ฝากส่งพ่อด้วย ลูกสาวพี่บอกฝากส่งพ่อด้วยนะลูกสาวหรือลูกชาย มีหลายคนเนาะเข้ามาดู เออเยอะเลยเนี่ยเนี่ยกุ๊กกุ๊ก พี่ต้องทำก้อยพี่ทำก้อยเป็นไหมลาบก้อยน้ำตกซกเล็ก <laughs> เนาะอยากกินอะไรก็สั่งกุ๊กเอานะคะทุกคน
เฮ้ยเขาเขาทำกินได้เขาก็เจน
ใช่ไหม
ไอ้ใจเขาเยอะ
ใช่ไหม
ต้องกลัว
แต่ว่าคนเรามันก็อาหารมันก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะถ้าอร่อยเนาะ เพราะว่าถ้ากับข้าวมันมันจืดมากมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวจะแจกเอกสารให้ต้องรอรอเอกสารก่อน
อยู่เอเชียไม่ต้องกลัวอดครับ ไม่เหมือนตะวันออกกลาง
ใช่ไหม
ตะวันออกกลางวัตถุดิบมันหายาก
ทำไมพี่ใส่พระเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ ที่พึ่งทางใจ
ที่เป็นต่างใจ มีมนต์มีมนต์ขึ้นเครื่องด้วย
ใช่ไหม
ครับ
แมนบอ เตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมเลยเด้อ สี่จี ลงสนามบินเข้าตมต้องทำธุรกรรมโทรศัพท์เท่านั้นครับหลายขั้นตอนมากโอเค พี่สุภชัยดอกเข็มกลางอ๋อสุภชัยดอกเข็มกลาง
เราเรา ไปเปลี่ยนมันไม่ได้ซิม
เปลี่ยนได้แต่ว่ากลัวแบบว่ามันมันฉุกละหุก เข้าใจไหม เออทำไปเลยก็ได้ทำไปเลยดีกว่า อยู่กับตัวเองสิบสี่คนไหม สองหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบอ้าวสิบสามเอง อ๋ออ๋ออีกคนหนึ่งไม่มาเออใช่ใช่ สิบก็เหลือสิบสามสี่ใช่ไหมเพราะทศพลสังทอง สิบสี่เหรอ
เออเจษฎาอยู่ไหน
เจษดานู่นนู่น
เอามานี่มานี่
เอากระเป๋าออกมา เดี๋ยวจะพาไปเช็คอินนะแล้วก็ เดี๋ยวเดินไปพร้อมกันเออโอเค ไหนดูเกตไหนดูสิเปิดเปิดพี่เปิดดูอันนี้สิ ตัวตัว เจ เอ็กซ์ เจ็ดสี่สองใช่ไหม พร้อมแล้วใช่ไหม อ่ะเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะเดี๋ยวพาไปนะคะ เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะมามาค่ะ เข้าแถวมาค่ะเข้าแถวมา ไปไปเลย จะพาทุกคนไปเช็คอินนะคะ อันนี้เป็นงานก่อสร้างนะคะ เดินไปเลยค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะเดินไป ดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจครับ
มือกับสัน
วันนี้วันนี้ที่รอคอย
วันนี้ที่รอคอย ได้บินแล้วได้บินแล้วหอดหรือยังหอดหรือยัง เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อน อ๋อเออใช่ไปกักตัวแล้วลืมลืมเออใช่ใช่ใช่ โอ้ยดีใจแล้วเนาะส่งผัวมาเอามืดจัง จะได้บินแล้วมาดูเอาเด้อสามีใครมั่งเนี่ย มีแต่เมียเมียทั้งหลายส่งสามีมาสมัครกับพี่อิ๋ว <laughs> บริษัทอื่นมีแต่ผู้สาวเนาะ อะไรนะ
โชคดีเด้อ
ดีเด้อจ้าตามเพื่อนเพื่อนไปหนูเขาขึ้นไปละ ใจไหมดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจมากเลยเนาะมาจากจังหวัดอะไรนะ
ลำปางครับ
ลำปางเนาะบ้านอะไร
อ๋อลำปางอยู่อำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมืองเนาะ จะได้บินไปแล้วประเทศอะไรประเทศอะไร
ไต้หวันครับ
ประเทศไต้หวันเนาะโอ้อันนี้ล่ะมาจากจังหวัดอะไร
ขอนแก่น
ขอนแก่นเนาะจะได้บินไปโรงงานอะไร
เพื่อนฟง
เจิ้นฟงเนาะงานเจิ้นฟง อ๋ออันนี้ท่านท่านมาจากจังหวัดอะไรท่าน
อุดรครับ
บ้านใดท่าน
อุด ว่ากี่คารีครับ
กลุ่ม โอ้อันนี้เด้
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีได้บินแล้วเนาะ
ได้บินแล้วเกือบไม่ได้บิน
โอ้ยพี่นะ เกือบไม่ได้บิน เกือบไม่ได้อันนี้อันนี้เด้
หนองคายครับเฝ้าไร่ครับ
เฝ้าไล่เฝ้าไล่โอ้ยเนาะ
เฝ้าไร่หนองคายด้วยครับเด้อ
เอาเอาคนรูปหล่อพระเยอะๆนี่มาจากจังหวัดอะไร
อุดรครับ
อุดรเนาะโอ้
อุดรครับสายจวดครับ
สายจวด
สายจวด
สายจวดอีกแล้วอันนี้อันนี้จะอันนี้คนเหนืออยู่จังหวัดอะไรนะ
ลำปางครับ
ลำปางเนาะ อันนี้นี่จังหวัดอะไร
อุบลครับ
อุบลอันนี้บินไปโรงงานอะไร
เชียงคงครับ
เจิ้นฟงนะผู้บ่าวเจิ้นฟงค่ะเจิ้นฟงค่ะโอ้ยอันนี้มาจากที่ไหนคะ
มุกดาหารครับ
มุกดาหารนะคะดีใจไหมคะ
จะอยู่บ้านไหนมุกดาหารอยู่บ้านเดียวกันกับหนู
ดีใจครับ
เออบ้านเดียวกัน
คำศรีคำศรี
อันนี้ล่ะคะ
อำเภอเมียง
อันนี้ไปปูเฉินครับ
อยู่ที่ไหนนะ
บ้านใด ปูเฉินครับ
ไปมาจากจังหวัดอะไร
มาจากบึงกาฬครับ
บึงกาฬอันนี้ล่ะ
ปูเฉินครับผม
จังหวัดใดเกาะ
อุดรครับ
อุดรบ้านใด
ผู้เห็นเรือ
เออหนองซ้อครับ
หนองบัวซ้อโอ้ไปโรงงานอะไร
โรงงานรอบแม็กครับผม
รอแม็กผลิตรอแม็กโอ้หลายเด้รอแม็ก นั่นวะ
จะหูแจ้งสมตำนก
คนร้ายหลายผู้นะเบิ่งเอาโรดผู้นะ
ตามนุ่มไง
หายใจบ่ทันแล้วพี่อิว แล่นไปส่งชุดหนึ่งแล้วก็มาอีกชุดหนึ่ง
การการมีบินเนี่ย
สงกรานต์มีบินถึงวันที่สิบสามเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ต้องมาส่งบินอีกวันที่ประมาณไม่สิบเก้าก็ยี่สิบชุดใหญ่ก็ ชุดใหญ่น่าจะวันที่ยี่สิบเออใช่ยี่สิบบินอีกแล้วก็บินยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมั้งบินบินตลอดอะที่เนี่ย บินเยอะ ข้าวเครื่องไม่ต้องกินกันแล้วนะ เหนื่อยแล้วเนี่ย เอาไปกี่กิโลเนี่ยกี่กิโลเนี่ย
บ่เกินยี่สิบสองครับ
มาม่ามีบ่หลันมาม่า
รอครับ
หมูสับมีไหมหมูสับ
ไม่มีเลยครับ บ่กินมาม่า
บ่กินมาม่าเบย ผู้ใดเอาไป โอ้หาเห็ดไปทั่วทีบเนาะหาแสนบาทเด้อ
ไหนล่ะ
อันนี้หลักฐานนะ
ผมไปอ่ะ
เขาบอกให้เอามาม่าไป
ของกุ้งก็น่ะนะ คนละโรงงานคนละโรงงาน
เดี๋ยว มีเป็นรูปหมูอีกตั้งหากเบิ่งรูปเป็นรูปหมูอีกตั้งหากนี่เขาบอกว่าบ่ให้เอาไป
ต้มยำกุ้ง
เออไปหาเห็ดทั่วทีบเด้อ
เขาให้เอามาม่า
อืม
เอาไปแต่ว่าไม่จะเป็นหมู
แต่ว่าเอามาม่าเอาไปได้แต่อย่าเป็นหมูเออ ส่งข่าวในเด้อ ส่งข่าวในเด้อว่ามันเป็นยังไงเด้อเข้าไปแล้วนะห้องกักตัวดีไหมนายจ้างเข้าไปแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเรายังไม่เคยส่งคนไทยเข้าไปเนาะเป็นชุดแรกเด้อ รายงานข่าวหน่อย เผื่อเขารับอีก <laughs> แต่เสียดายเขาบอกว่าหอพักทำอาหารไม่ได้เนาะ เดี๋ยวก็ค่อยไปขยับขยายเอาได้อยู่หรอก เจิ้นฟงเจิ้นฟงเขามีอาหารให้อยู่หรอกมีอาหารให้บนเครื่องบินอยู่ มีเอาเอาแจ้วไปบ่ล่ะเอาแจ้วปลาแดกไปบ่
อยู่ในนี่ครับ
โอ้เตรียมพร้อม
มันเนี้ย
น้ำปงน้ำปลาอยู่ไหน น้ำปงน้ำปลาอยู่ไหน น้ำปงน้ำปลาเอาไปหรือยัง
ไปเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว <laughs> คิดว่าคุณจะเอาเงินมาเมืองไทยกี่ล้าน
อายุได้ฮอตสิบปีเดี๋ยวว่างล้านสองล้านเลยนะครับ
ไปแล้วอ่าไปไป หนาวเราเด้ไต้หวันน่ะ ประมาณอ๋อสิบสามองศาประมาณ
ตอนนี้นะ
หนาวอยู่เด้พากันลงเครื่องเอาเสื้อกันหนาวเลยเด้อ อืม อันนี้ยังดีบ่ได้เปลี่ยนชุดยานอวกาศบ่สั่นละพวกเธอโอ้ บ่เขาบ่ให้ใส่แล้ว ผู้ใดใส่เป็นโควิดเขาวะ ก็เลยบ่ให้ใส่
อ๋อคนที่ได้
บ่แมนหมายถึงว่าความคิดเขา เขาจะกลัวคนใส่ชุดขาว ก็เลยไม่ใส่ไม่ใส่แล้ว คนบินหลายๆเนาะช่วงนี้เนาะ บินตลอดเลยสุมือสุมือเลย คนได้ไปในดวงดีได้เนี่ยสมัยปิดประเทศอีกตายแล้วเนาะโอ้ย อันนี้ของเราสมัครตั้งแต่ตอนยังไม่ปิดประเทศใช่ไหม หรือว่าเพิ่งมามาตอนลี่ซันใช่ไหม ใช่ไหมเรามาตอนลี่ซันใช่ไหมเออ อันนี้ก็ลี่ซันลี่ซันเออลี่ซันหมดเนาะพวกเราเนาะ อ๋อเออใช่ใช่ อยู่ด้วยกันตั้งหลายเดือนเนาะ อย่าปิดอีกเด้อบอกไต้หวันอย่าปิดประเทศอีกเด้อ สงสารคนรอบิน อยากให้บินเยอะๆหาเงินหาทอง ผู้ใดมาสนามบินฝากโทรศัพท์มานำในเด้อ เดี๋ยวยัง งานสนามบินยังบ่ทันมีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะถามให้ คุณมีอะไรจะฝากเอ่อถึงเมียคุณไหมคะที่คุณจะได้บินวันนี้ <laughs> ฮะมีอย่างสิบอกเมียบอมีอย่างสิบอก เออรอจนอันนั้นแล้วเนาะเอาเว้าแม่ให้เว้าว่ามีอย่างสิฝากหาเมียเมียมาส่งเนี่ย
ไปหาเงินแล้วครับ
ไปหาเงินมาให้เมียหลายๆเด้อเออซ้ำนั่นแม่นบ่โอ้หมดแล้ว <laughs> ปลาแดกบอง
เดี๋ยวไปลองเบิ่งกันเนี่ย นี่หิวมากเอียงกระแซ่บเพิ่มละ
อืม ไปให้มันได้เงินได้ทองเด้อ บ่แม่นไปได้อันนั้นอันให้โลมาเด้อล่ะ
เอาถ้วยไฮโลเอาไปใส่ละแตกเด้อ
งานผู้หญิงไม่มีวันนี้บินกี่ชุดวันนี้บินสามชุดค่ะ ตอนนี้ผมเบื่อกับข้าวโรงแรมสุดๆเลย งานผู้หญิงไม่มีเลยไม่มีกำหนดด้วยไม่ค่อยมีผู้หญิงบินเห็นไหมเนี่ยมีแต่ผู้ชายเนี่ยเห็นไหม ผู้ชายเต็มไปหมดเลยเนี่ย งานผู้หญิงนายจ้างเขาเอาแต่เวียดนามค่ะตอนนี้ไม่มีงานผู้หญิง ถ้ามีเดี๋ยวจะบอกนะคะจะโพสต์ลงเฟซนี่แหละถ้ามีนะ งานไม่ค่อยมี น้องผู้ลังคนสิคิดสิให้น้ำเมียได้นี่พี่ว่าแมันบ่ เฮ้ย เอาต้องถ่ายภาพประทับใจก่อนบินเด้เนี่ยเมียมาส่ง ค่ะ หนุ่มๆโรงงานเจิ้นฟง จะได้บินไปไต้หวันแล้วนะคะโชคดีนะจ๊ะโชคดีนะจ๊ะ เดินทางปลอดภัยเด้อส่งข่าวด้วยนะคะ โชคดีนะคะโอ้ยกำดูแลลูกบ้านเด้อผู้ใหญ่บ้าน
ดูแลลูกบ้านไม่ต้องเป็นห่วงลูกบ้าน
เออเดินทางปลอดภัยเด้อนพดล เดินทางปลอดภัยนะคะ จ้ะโชคดีโชคดี เดินทางปลอดภัยนะ จ้าเอาโชคดีเด้อทุกคนโชคดีเด้อ บ๊ายบาย